สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ก็ตามปกคลิปกันเลยนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึง 4 monster หรือว่าอสุรกายที่ปรากฏชื่อออกมาแล้วในเกม Silent Hill F เกม Silent Hill ภาคใหม่ในรูปแบบสไตล์ของความเป็นญี่ปุ่นนั่นเองครับ ซึ่งหลังจากที่ออก teaser ตัวอย่างมาแล้ว ชื่อ monster ทั้ง 4 ตัวนี้นะครับก็ได้ออกมาสู่สายตาผู้ชมกันสักที โดยในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาตีความถึงชื่อที่ปล่อยออกมา ว่ามันมีความหมายว่าอย่างไรบ้าง ฉะนั้นผมเองเนี่ยก็อยากจะขอเตือนคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าขอให้ถอดสมองไว้ก่อน เพราะว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้ อาจจะเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงก็ได้ เพราะนี่เป็นแค่การตีความหมายโดยใช้ข้อมูลภาษาญี่ปุ่นเท่านั้น ซึ่งหากใครที่พร้อมแล้ว ก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ 1. คาชิมาชิ คาชิมาชิเป็นสัตว์ประหลาดตัวแรกๆที่ฮินาโกะเนี่ยจะได้เผชิญนะครับ และได้รับการโจมตีจากเธอก่อน ก่อนที่เราเนี่ยจะได้เจอเธออีกครั้ง พร้อมกับอาวุธท่อแป๊บ ลักษณะของเธอจะมีคราบเลือดเกาะอยู่ตามตัว ดวงตาถูกปิดลงพร้อมกับรอยเย็บมากมายตามเรือนร่าง เธอมีข้อต่อคล้ายกับตุ๊กตาที่มีผิวที่เปื่อยยุ่ย ระบบการเคลื่อนไหวจะคล้ายกันกับเมนิคีน ในเกม Silent Hill ภาค 2 เล็กน้อยนะครับ ซึ่งโดยในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ชื่อของเธอเนี่ยน่าจะมีที่มามาจากคำว่าคาชิมาชิที่มีความหมายว่าเสียงดังเอะอะโวยวาย มักใช้อธิบายถึงเสียงของผู้หญิงหลายคน ที่กำลังพูดคุยกันอย่างเสียงดัง โดยมันเนี่ยมีที่มามาจากสุภาษิตของญี่ปุ่น ที่พูดกันว่าอนนะซันนินโยเรบะคาชิมาชิซึ่งแปลว่าผู้หญิง3คน เมื่อมารวมตัวกันเมื่อไหร่ ย่อมมีเสียงที่ดังเอะอะโวยวายแน่นอน ซึ่งคำนี้เนี่ยก็สื่อได้ถึงความหมายของเสียงที่วุ่นวาย และดังกึกก้อง บ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของสัตว์ประหลาด ที่น่าจะใช้วิธีการจับเสียงรบกวน จนทำให้เราเนี่ยห้ามทำเสียงดังจนเกินไป หรือไม่เนี่ยก็เป็นเสียงของเธอที่ดังตลอดเวลาก็ได้ แต่นี่เนี่ยก็เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานเท่านั้นนะครับ 2 นะครับ อายาคาคาชิ คำว่าอายาคาคาชิสำหรับในเกม Silent Hill F นั้น จะต้องแยกออกเป็นส่วนๆไปนะครับ นั่นก็คือคำว่าคาคาชิ ซึ่งมีความหมายแปลว่าหุ่นไล่กา ส่วนคำว่าอายะอาจจะตีความไปได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอายาสึรุที่แปลว่าเชิดหุ่น ที่ถ้าเอามารวมกันเนี่ยก็หมายความถึงหุ่นเชิดก็ได้ หรืออาจจะเป็นคำว่าอายาเมรุที่สื่อความหมายถึงการฆ่าก็ได้เช่นกัน หรือไม่นะครับก็อาจจะเป็นคำว่าอายาชิ ที่แปลว่ามีพิรุธน่าสงสัย ซึ่งก็จะผนวกกับช่วงตอนที่ฮินาโกะไปเจอเข้ากับหุ่นไล่กาที่น่าสงสัยนั่นเอง โดยส่วนใหญ่นะครับถ้าหากรวมกันคำว่าอายาคาชิอาจสื่อถึงลักษณะที่เหมือนตุ๊กตาของศัตรู และอาจหมายถึงความเชื่อมโยงระหว่างพวกเขา กับสิ่งที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นมนุษย์ก็ได้ แต่ปัจจุบันเนี่ยได้กลับกลายเป็นร่างอันไร้วิญญาณ ที่ถูกควบคุมก็ได้เช่นกันครับ โดยอายาคาชินั้นมีลักษณะคล้ายกับตุ๊กตาที่เฝ้ารอเหยื่อ ให้หลงเข้ามาในดินแดนของพวกมัน เพื่อทำร้ายโดยที่ไม่รู้ตัว เราจะเห็นได้ว่านะครับ มันเนี่ยจะอยู่ในทุ่งโล่งกว้าง และในสถานที่ปิดดั่งเช่นโรงเรียน ซึ่งรูปร่างเนี่ยก็คล้ายกับเด็กนักเรียน ที่อาจจะมีวิญญาณอาฆาตสิงอยู่ก็เป็นได้ 3. โออิโอโมอิ โออิโอโมอิเป็นสัตว์ประหลาดที่มีลักษณะคล้ายกับตุ๊กตาหินะญี่ปุ่น ในรูปแบบฉบับดั้งเดิมนะครับ โดยมันมีการรวมตัวกันจากหลาย ๆ ตัว ให้กลายเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยตุ๊กตาเหล่านี้เนี่ยจะมีการตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจง และใช้สำหรับจัดแสดงในช่วงเทศกาลหินะ เพื่อขอพรให้เด็กสาวมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขครับ แต่ทว่าในเกม Silent Hill F นั้นโออิโอโมอิเนี่ยอาจหมายถึงความปรารถนาที่ถูกเก็บกด ความทรงจำที่หนักอึ้ง หรือความบริสุทธิ์ที่เสื่อมทรามที่เกี่ยวข้องกับวัยเด็กก็เป็นได้ ซึ่งคำว่าโอโมอิในภาษาญี่ปุ่น มีการแปลออกไปตามคันจิที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความหนัก ความคิด หรือความปรารถนา ซึ่งเมื่อรวมเข้ากับคำว่าโอยที่ก็ตีความได้หลากหลายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นคำอุทานที่ใช้เรียกเพื่อจะพูดประโยคอะไรสักอย่าง หรือไม่ก็อาจจะหมายถึงโอยโอยที่ใช้สื่อไปถึงการเปลี่ยนแปลงไปทีละนิดทีละนิด หรือไม่นะครับก็อาจจะเป็นโอยคาเครุที่แปลได้ว่าไล่กวดก็ได้เหมือนกัน แต่ความเป็นไปได้ที่สุดของคำว่าโอยโอโมอินั้น น่าจะสื่อถึงความเชื่อมโยงกับอารมณ์รุนแรงของมนุษย์ หรือหมายถึงสัตว์ประหลาดที่หนักอึ้งไปด้วยอารมณ์ หรือไม่ก็หนักอึ้งด้วยความคิดซะมากกว่านะครับ ซึ่งเป็นสภาวะที่แบกรับภาระทางอารมณ์ที่หนักอึ้งหรือกดดันมากจนเกินไป เหมือนกับว่าตัวเธอที่มีใบหน้าของตุ๊กตามากมาย ที่น่าจะเป็นตัวแทนของอารมณ์ความหนักอึ้งที่เธอกำลังแบกอยู่ก็เป็นได้เช่นกันครับ ซึ่งทางนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ลองไปตีความกันเอาเองนะครับว่า ชื่อเธอจะสื่อความหมายอะไรแบบไหนได้อีก หรือถ้าใครที่เจอความหมายของชื่อนี้ ที่น่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุด ก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ 4 นะครับ อาราอาบาเระ อาราอาบาเระเป็นอสุรกายที่มีลักษณะเป็นก้อนเนื้อขนาดใหญ่ ปกคลุมไปด้วยดอกฮิกังบานะ มันมีรูปร่างอวบอ้วน มีแขนคล้ายกับหนวดปลาหมึกอันยาวเหยียด ถือมีดขนาดใหญ่เดินกดดันคู่ต่อสู้ ความน่าสะพรึงกลัวของมันเนี่ยก็คือ ปากอันกว้างใหญ่ที่อาจจะสื่อถึงความหิวกระหาย และเรี่ยวแรงอันมหาศาลที่พร้อมจะทำลายสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้เป็นจุณ โดยคำว่าอาระมีความหมายไปในทางอุทาน ที่สามารถใช้แสดงอารมณ์ได้หลากหลาย เช่นความประหลาดใจ ความกังวล หรือไม่ก็อาจจะเป็นคำว่าอะไร ที่หมายถึงความหยาบคาย ความรุนแรง ความดุร้ายของสิ่งมีชีวิตตัวนี้ ส่วนคำว่าอาบาเระก็เป็นคำกริยาตรงตัวอยู่แล้วนะครับ ที่อ่านว่าอาบาเรรุแปลว่าอาละวาดหรืออาละวาดอย่างดุร้ายก็ได้ ถ้ารวมคำทั้งสองคำเข้าด้วยกัน โดยตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการปรากฏข้อมูลแน่ชัดนะครับว่าอาระอาบาเระเกิดขึ้นมาจากอะไร อาจจะเป็นความโกรธ ความดุร้าย หรือความหยาบกระด้างในใจของมนุษย์ก็ได้เช่นกัน ซึ่งโดยส่วนตัวละครตัวอื่นๆนั้น ที่ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลใดๆ อันนี้เนี่ยผมเองก็อยากจะขอเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ไว้เกมเต็มมาถึงเนี่ยเราค่อยมาสรุปหาความจริงกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคลิปนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับฟังจนจบนะครับ และเช่นเคย หากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ